อีกรูปแบบของการนอกใจหรือผู้ชายที่นอกใจนะคะ คือผู้ชายที่ขี้สงสารค่ะ อันนี้ก็เจอเยอะเหมือนกันนะ คือเขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนเลวด้วยนะเขาคิดว่าเขาเป็นคนดี เขาคิดว่าเป็นการช่วยเหลือแบ่งปัน แต่ปัญหาคือคุณ อย่างอื่นคุณแชร์คุณช่วยเหลือได้แต่คุณจะแบ่งปันการเป็นสามีให้คนอื่นไม่ได้นะคะ มันมีอย่างนี้จริงๆค่ะ คือบางคนเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะเป็นฮีโร่ เขาชอบแบบเหมือน ปกป้องเพื่อนมนุษย์อะเหมือนเห็นใครกำลังเดือดร้อนต้องเข้าไปปกป้อง เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเจอหนูเดือดร้อน เจอผู้หญิงที่มีเรียกว่าปัญหาชีวิต หนูเดือดร้อน หนูต้องการค่านั่นค่านี่ ต้องการคนมาช่วยอะนะคะ มีชีวิตน่าสงสาร มีการศึกษาน้อย ทำงานลำบาก แล้วแบบต้องส่งคนน้องลงน้องเรียน โอ้โฮเธอช่างเป็นผู้หญิงที่ดีเหลือเกิน นะ มักจะพบนะคะในผู้ชายที่ มีภรรยาที่ ฐานะดีอยู่แล้วสมมติว่าผู้ชายคนนี้มีภรรยาฐานะดีอยู่แล้ว มีภรรยาที่เก่งทำมาหากินเป็นเจ้าของเป็นเจ๊เป็นเจ๊เป็นเจ้าของธุรกิจตรงนี้นั้น บางคนเนี่ยโหดกว่านั้นอีกนะภรรยาเจ็บใจเสียใจมากคือเอาเงินภรรยาไปเปย์เมียน้อยอีกทีหนึ่งไปเปย์ผู้หญิงไปเปย์กิ๊กอื่นอีกทีหนึ่ง เขาไม่ได้คิดว่าเป็นการทำร้ายภรรยาแต่เขาคิดว่า ภรรยาหาเงินเก่งอยู่แล้ว ภรรยายังไงก็เอาตัวรอดได้เธอหาเงินเก่งแต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาเดือดร้อนเขาไม่มี ต้นทุนชีวิตเขาต่ำเกิดมาเป็นลูกของชาวนาลูก11แบบโน่นนี่คือบางทีนะ story ทั้งหมดอะเราก็ไม่รู้ว่ามันเรื่องจริงไม่จริงส่วนใหญ่ผู้ชายจะเชื่อง่ายมาก ผู้หญิงที่ไปเป็นเมียน้อยเขาจะเป็นกิ๊กเขาต้องการให้ผู้ชายมาเป็นสปอนเซอร์ให้ผู้ชายมาเป็นแน่นอน story เขาต้องแบบโอ้โฮฟังแล้วน้ำตาซึมน้ำตาไหลพรากนะแบบ ดูลำบากอะ ดูลำบากยากจนอะ นะคะแล้วผู้ชายก็รู้สึกแบบ อยากไถ่ชีวิตอันนี้เรื่องจริงนะคะ ที่ไม่ได้เป็นเฉพาะผู้ชายไทยผู้ชายต่างประเทศก็เจอเยอะมากๆเพราะว่าก่อนครูเคยเป็นล่ามนะคะครูเป็นล่ามยังเป็นอยู่นะตอนแต่ว่าหมายถึงช่วงแรกๆเป็นงานหลักเลยสมัยนู้นก่อนที่จะมาทำตรงนี้นะ มันมีฝรั่งเนี่ยทุกวันนี้ยังมีคนทำอยู่นะที่เขาไปเที่ยวตาม บาร์เป็นตามแบบสถานที่ นะสถานที่ท่องเที่ยวเป็นลักษณะนั้นน่ะของผู้หญิงที่ทำงานแบบค่อนข้างแบบเปลืองเนื้อเปลืองตัวนิดหนึ่งสาวบงสาวบาร์ที่แบบว่าอาจจะแบบ แล้วทีนี้มันจะเป็นศาสนาก็มีนะบางคนเป็น มีอยู่ศาสนาหนึ่งแล้วก็เหมือนพวกฝรั่งเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า เขาอยากปลดปล่อยอะ เขาอยากช่วยอะ เขาไม่อยากให้ผู้หญิงมาทำงานตรงนี้เขาก็เลยถามว่าทำไมยูมาทำงานตรงนี้ใช่ไหมบางทีผู้หญิงสาวบาร์ก็ไม่ได้อะไรคือสาวบาร์เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ดีนะส่วนใหญ่ก็ดีส่วนใหญ่ก็เอาจริงๆเลี้ยงลูกเลี้ยง พ่อแม่ส่งเงินให้พ่อแม่ตัวเองมาอยู่นะทำงาน มาเสี่ยงอะมาเสี่ยงที่จะถูกละเมิดอะไรเงี้ยแล้วแต่เขาก็ต้องหาเงินไปส่งไปให้ที่บ้านใช่ไหมแต่ทีนี้บางคนเขาจะเป็นแบบมืออาชีพผู้หญิงบางคนนะจะเป็นแบบพวกแบบหลอกฝรั่งอะไรเงี้ยหลอกฝรั่ง บางคนก็จะ set story ขึ้นมาว่าตัวเองถูกสามีซ้อมถูกสามีแต่ตอนหลังมารู้จากเพื่อนสนิทของเขาว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีสามีแล้วไม่ได้ถูกซ้อม คือเขาต้องการให้ฝรั่งสงสาร พอผู้ชายสงสารก็เลยถามบอกว่าโอ้นี่เธอถูกสามีซ้อมจนเธอต้องหนีออกมาทำงานตรงนี้นะ โอ้แต่ฉันไม่อยากให้เธอมาเป็นสาวบาร์เลยไม่อยากให้เธอมาแบบฉันกลัวว่าเดี๋ยวใครจะมาลวนลามเธอเอางี้ฉันช่วยเธอไหมถ้าฉันให้เงินเธอเดือนเท่านี้เท่านี้ เป็นระยะเวลาเท่านี้เท่านี้ก้อนหนึ่งนะ แล้วเธอเลิกทำงานตรงนี้เธอเอาเงินเนี่ยไปสร้างเนื้อสร้างตัวไปซื้อรถเข็นไปลงทุนทำธุรกิจอื่นเอาไหมฉันอยากทำอย่างนี้ ปรากฏว่าสาวบาร์บอกโอเคได้ ฝรั่งเขาส่งให้ทุกเดือนจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น เขาส่งให้ทุกเดือนเดือนหนึ่ง ไม่แน่ใจแล้วแต่ฐานะของฝรั่ง บางคนให้เดือนหนึ่ง30,000ก็มีถ้าดีนะ 30,000 50,000 60,000ยังเคยเจอเลย ทุกเดือนเลยนะแต่เขาไม่ได้ส่งให้ตลอดชีวิตนะคือบางทีผู้หญิงอาจจะไม่เข้าใจ ภาษานั้นก็ไม่เข้าใจนะเขาส่งให้ประมาณปี2ปีประมาณแบบช่วงหนึ่งอะเขาโอนเงินมาให้ทุกเดือน เพื่อที่จะให้เลิกทำงานบาร์ แต่ปรากฏว่า ผู้หญิงก็รับเงินเขาย้ายจากบาร์นี้ไปอยู่อีกบาร์ไปอยู่อีกย่านหนึ่งไปอยู่ไปจากย้ายจากพัทยามาอยู่สุขุมวิทแทนอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันมีคนแบบนี้จริงๆ ผู้ชายคนที่โอนเงินนะไม่รู้จักคือจริงๆเขาก็ว่าจิตใจดีมันก็จิตใจดีคือเขาไม่รู้จักกันมาก่อนตัวเองมาเที่ยวบาร์แล้วต้องการจะไถ่ชีวิตสาวบาร์คล้ายๆไถ่โคกระบือคล้ายๆอย่างนั้นนะไถ่ชีวิตแล้วโอนเงินมาให้แล้วบอกกับผู้หญิงเหล่านั้นว่าเลิกทำอาชีพนี้ซะไปทำอย่างอื่นเดี๋ยวฉันเอาเงินให้เธอ ตัดมาที่เมียน้อย คอนเซ็ปต์นี้เลยค่ะ นะคะ ผู้ชายบางคนนะ ก็เนี่ยไปเที่ยวไปเจอผู้หญิงอย่างเงี้ยทำงานแบบนี้เลยแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยหน้าตาเธอก็ดีเธอทำไมเธอมาทำอย่างนี้โอ้ยฉันความรู้น้อยหนูจบแค่นี้นี่บ้านหนูพ่อแม่หนูลำบากมีทำนงทำนาโอ้โห น่าสงสารตัดไปที่เมียตัวเองโอ้โห รวยยังคุณหญิงคุณนายวันๆชี้นิ้วสั่งคนนู้นคนนี้แล้วด่าจ๊ะๆๆๆดูสิเนี่ยมันมีโลกนี้มันมีคนน่าสงสารกว่านี้อีกน่า แอบยักยอกเงินเมียมาให้ ความอุปการะโอ้ เนี่ยหนูต้องส่งน้องสาวเรียนบางคนน่ะไปสืบดูดีๆบางคนไม่มีน้องหรอก บางทีมัน set story ก็มีนะอันนี้ผู้ชายเขาก็ไม่รู้เนี่ยเขาก็น่าสงสารจังเลยโอ้แล้วก็มาจากต่างจังหวัดเนาะโอ้แล้วมาอยู่แบบนี้อยู่แฟลตที่ดูแบบไปอยู่ที่ดีกว่านี้ไหมเดี๋ยวหาอพาร์ตเมนต์ให้อยู่นะอ๋อเรื่องค่าเทอมเป็นไงล่ะ ดูแลอุ๊ยบ้านมาอยู่ห้องเช่าเล็กๆตู้เย็นก็ไม่มีซื้อตู้เย็นให้ ทีวีซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อนั่นให้ เหมือน ต้องการจะ support ทีนี้ตอนแรกๆก็แค่คิดว่าอยากจะช่วยเหลือ เหมือนช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตอนแรกอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไปไปมาๆทีนี้ผู้หญิงก็มีความรู้สึกว่า appreciate รู้สึกเหมือนแบบ ได้เขาเรียกอะไรนะบางทีผู้หญิงไม่ได้ตั้งใจปอกลอกทุกคนนะไม่ใช่เมียน้อยทุกคนปอกลอกทุกคนนะ คือตอนแรกอะนะเขาก็ก็เล่าชีวิตให้ฟังเสร็จแล้วก็ไอ้ผู้ชายก็แบบเออชีวิตเธอมันรันทดน่าสงสารมากเลยเดี๋ยวฉันช่วยเท่าที่ฉันจะช่วยได้นะ เดี๋ยวเรื่องค่าเทอมเนี่ยเดี๋ยวฉันหาให้ก่อนเออแล้วที่พักหานู่นมันจะคล้ายๆว่าจับพลัดจับผลูจาก1ไป2จาก2ไป3เริ่มให้ก่อนผู้หญิงก็เริ่มดีใจเริ่มดีใจผู้หญิงก็ขอบคุณ ผู้ชายบางคนชอบคำขอบคุณตรงนี้แหละที่แบบว่า ให้เมียหลวง3-4หมื่นไม่เคยพูดสักคำมีเคยผู้ชายคนหนึ่งพูดกับเมียหลวงว่าฉันให้เธอ4-5หมื่นเธอไม่เคยขอบคุณสักคำ แต่เมียน้อยเนี่ยให้1,000-2,000ไหว้แล้วไหว้อีก จริงค่ะผู้ชายเขาจะมองว่าเงินของเขามีค่าเมื่อใช้กับเมียน้อยตั้งใจฟังเมียหลวงตั้งใจฟัง บ้านหลวงผู้หญิงทุกคนตั้งใจฟัง เขารู้สึกว่าเงินของเขามีค่าที่เมียน้อยค่ะ เพราะว่าเราไม่ขอบคุณเขา เขาหาเงินให้เราทุกเดือนเดือนละ50,000เดือนละแสนบางทีเราคิดว่าเป็นหน้าที่เราก็บอก พอที่ไหนต้องหาเพิ่มอีกนะคือเราเขานี่คือมุมมองผู้ชายนะ ผู้ชายเขาพูดจริงๆเขาบอกว่าให้ไปไม่เคยแสดงความ ชื่นชม บางทีอยู่กันนานๆก็ขาดคำชมถูกเปล่าเออ แต่เขารู้สึกว่า เขาให้เมียน้อยเนี่ย ให้แค่ 2,000 3,000ไหว้แล้วไหว้อีกชมแล้วชมอีกอุ๊ยพี่นี่ดีกับหนูจังเลยคือผู้ชายก็ไม่ทันไงไม่ทันโลกไงก็จะรู้สึกว่าเออเนาะ ให้เมียน้อยอะดีแล้ว เพราะเมียน้อยอะ1เขาน่าสงสาร2ให้เขานิดหนึ่งเขาดีใจใหญ่เลยเออเนี่ยพาไปจ่ายค่าเทอมให้เขาไม่เท่าไร จ่ายค่าหน่วยกิตให้เขาจ่ายค่านู่นให้นี่เนี่ยแค่หลักพันเขาก็ดีใจแล้วดีใจอีกหนูให้เมีย50,000มันยังบอกไม่พอเลย เขาจะเริ่มเกิดการเปรียบเทียบบวกกับผู้หญิงก็เริ่มรู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นใจรู้สึกปลอดภัย รู้สึกปลอดภัยที่ผู้ชายมา take care มาดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องโน่นนี่นั่นให้ มันจึงเกิดเป็นความรักเล็กๆแล้วผู้ชายก็ไม่กล้าบอกเมีย นะว่าตัวเองแอบ support เมียน้อย ไม่กล้าบอกเมียก็แอบให้แอบให้แอบให้จนสุดท้ายเมียมาเจอเอง เรื่องบานปลาย ทีนี้ เมียมาเจอตอนนี้แบบมาดูเรื่องไอ้การโอนเงินไงไอ้ banking อะ เอ๊ะทำไมโอนบ่อยโอนบ่อยเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนแล้วชื่อบัญชีผู้หญิงเขาก็ไปเช็คเช็คเช็คจะเจอปั๊บก็ตามสืบปุ๊บแล้วจะไปฟ้องอันนี้ก็บอกอย่ามาฟ้องนะอย่ามารังแกคนของฉันนะ เธอเป็นผู้หญิงที่ใจร้ายมากเลย โอ้ คือผู้ชายอ่ะเขามองเหมือนแบบ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางโลกศูนย์กลางโลกอ่ะ เขาคิดว่าเขาต้องการปกป้องผู้หญิงคนอื่นเขาสงสารผู้หญิงคนอื่นแต่เขาไม่รู้ว่าการที่คุณสงสารผู้หญิงที่คุณเพิ่งรู้จัก แต่คุณฆ่าผู้หญิงที่คุณอยู่ด้วยมาเกือบทั้งชีวิต งงไหมคือคุณฆ่าเมียฆ่าลูกเพียงเพื่อคุณอยากจะได้ความรู้สึกเป็นฮีโร่ความสงสารคนที่คุณเพิ่งรู้จัก บางคนอาจจะเป็นเพื่อนเก่าก็มีเคยเจอแบบเป็นเพื่อนเก่าก็มีที่แบบว่าไม่ได้คบกันมานานแล้วแต่ก็นั่นแหละก็คือคนนอกบ้านคุณจะเห็นคนนอกบ้านเนี่ยสำคัญกว่าไม่ได้ครูไม่ได้บอกให้คุณใจร้ายใจดำว่าไม่ชีวิตนี้คุณอย่าช่วยใครครูไม่ได้บอกแบบนั้น แต่ครูกำลังจะบอกว่าสมมุติว่าคุณเจอผู้หญิงคนหนึ่งเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองไม่มีค่าเทอมไม่มีค่ารักษาพยาบาลพ่อแม่เขาป่วยแล้วก็แล้วแต่ก็ตามถ้าคุณต้องการจะช่วยคนคนนี้ คุณควรจะบอกให้ภรรยาคุณรู้ว่าเออนะผมเจอคนนี้น่าสงสาร คุณควรจะให้ผู้หญิงนั้นมาขอความช่วยเหลือกับภรรยาหรือว่าโอ้เอาจริงๆนะคุณรู้ไหมว่ามันมีหน่วยงานที่ช่วยเหลือคนเหล่านี้ได้ที่กำลังลำบากยากจนผู้หญิงถูกสามีทิ้งโน่นนี่นั่น เขาเรียกพม.พัฒนาสังคม คุณถ้าคุณอยู่กรุงเทพ คุณไปติดต่อที่สำนักงานเขต นะคะ ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดให้คุณไปที่เทศบาลเหมือนกัน นะคะพม.ถ้าคุณไม่มีโอกาสไปเขตไปอะไรคุณติดต่ออสม.อสม.ใกล้บ้านคุณถ้าเป็นต่างจังหวัดรู้สึกกรุงเทพไม่มีอสม.มีแต่ต่างจังหวัด ถ้าต่างจังหวัดก็เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านบอกเขาว่าเออเนี่ย พบผู้หญิงคนนึงนะสามีทิ้งนะต้องการเขาไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินไม่มีที่อยู่อาศัยพม.ช่วยค่ะ ช่วยในเบื้องต้นนะมีข้าวให้กินมีโน่นมีที่พักให้ด้วย หรือย้ำหรือสส.ปวีณาค่ะ ท่านเป็นผู้หญิงที่แบบมีจุดยืนชัดเจนสส.ปวีณาทำเรื่องนี้มาจนโอ้ยตั้งแต่ครูเด็กๆเลยได้ยินมาโดยตลอดเลยนะว่าสส.ปวีณาช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กที่ถูกรังแก ติดต่อไปได้มูลนิธิปวีณาหงสกุล หรืออย่างที่บอกเนี่ยอสม.พม.มีหน่วยงานช่วยเหลือคุณไม่ต้องเป็นฮีโร่เองคุณไม่ต้องเผาครอบครัวเผาลูกเผาเมียเพื่อช่วยผู้หญิงที่น่าสงสารคนหนึ่ง นึกออกไหม คนที่สงสารเยอะแยะไม่ใช่เป็นคุณไม่ใช่เป็นคนเดียวคุณไม่ช่วยผู้หญิงคนนี้คุณก็หาคนอื่นมาช่วยหรือให้ภรรยามาช่วยช่วยให้ภรรยารับรู้และการช่วย ฟังนะถ้าคุณเป็นคนดีจริงจิตใจคุณดีจริงคุณต้องช่วยเขาโดยไม่หวังผลตอบแทน หมายความว่า ไม่ต้องคุณต้องไม่ช่วยเขาและให้เขาเอาตัวเข้าแลก คุณช่วยเขาแล้วเขาต้องมาเป็นเมียน้อยคุณมันไม่ใช่ ถ้าคุณอยากช่วยเขา เขาต้องการจ่ายค่าเทอมลูก ลูกเขาสอบติดแพทย์เขาไม่มีตังค์ให้ลูกเขา คุณทำสัญญาเงินกู้โดยไม่คิดดอกเบี้ยก็ได้ ถ้าคุณอยากช่วยจริงๆ แล้วก็บอกเขาว่าลูกเขาเดี๋ยวเรียนจบเลยนะ ถ้าสมมติเงินเย็นคุณไม่ได้รีบ คุณก็บอกว่าเมื่อไหร่มีเงินก็เอามาคืน ถูกไหม แต่ไม่ใช่เอามาเลี้ยงดูเยี่ยงเมียน้อย ไอ้แบบเนี้ย บาปมาก ผิดมาก บาปมาก คุณไม่ได้เป็นฮีโร่ ฮีโร่ที่ไหนฆ่าลูกฆ่าเมียเพื่อคนอื่นที่อยู่นอกบ้าน ทำให้เมียร้องไห้ น้ำตาเป็นสายเลือด ทำให้เมียน้ำหนักลดเป็น 10 โล ทำให้เมียไม่มีความสุข และครูย้ำเสมอว่าผู้หญิงเป็นพลังงานของบ้าน เมื่อเมียไม่มีความสุข ลูกมีความสุขไหม ลูกก็ไม่มีความสุข คุณพังบ้านทั้งบ้าน เพียงเพราะคุณอยากจะเป็นฮีโร่เนี่ยนะ เพื่อจะช่วยผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะ ผู้หญิงที่มาเป็นเมียน้อยคุณน่ะ ต่อให้เขาลำบากเนี่ย เอาจริงๆนะ คนเรามีศักดิ์ศรีนะ ให้ลำบากยากจนยังไงอะ คนที่เขาเป็นคนดีอะ เขาจะไม่เป็นเมียน้อยใคร นึกออกไหม แล้วบางทีเมียหลวงอาละวาดคุณจะบอกว่าเมียหลวงใจแคบ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรเงี้ยมันช่วยเหลือกันได้มันแบ่งปันกันได้ แต่สามีมันแบ่งให้ใครไม่ได้ ใจเขาใจเรา เราลองภรรยาคุณ คุณเอาภรรยาไปแบ่งคนอื่นไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆ อย่าเป็นฮีโร่โดยที่ทำลายครอบครัว เพราะการเป็นฮีโร่ของคุณคือคุณเอาลูกเมียไปเผาแล้วคุณก็แบบโอ้โหแล้วไปให้ความอบอุ่นกับผู้หญิงคนนั้น ซึ่งเป็นมือที่3เพราะฉะนั้นคิดดีๆ อย่าทำบุญแล้วได้บาปนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับผู้หญิงที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องการจะ move on ต้องการจะผ่านไปได้นะคะมีความเข้มแข็งมากขึ้นเป็นพลังงานของบ้านให้ดีขึ้นนะ แอดไลน์มาจองเวลาครูได้ที่ 089 7 456 111 นะคะ